สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเช้ามื้อใหม่ค่ะ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งบริเวณรอบๆ หลังฝนตกสิเป็นจั่งใดพี่น้อง หลายๆ มื้อที่ฝนบ่ตกเนาะค่ะ ดินแห้งดินแตก ว่าแม่นต้นไม้ต้นข้าวสิบ่ใหญ่บ่ยาวพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้ค่ะ ตกอย่างแรงและอย่างหนัก บริเวณรอบๆ เนาะพี่น้อง ข้างห้องบ้านน้อย ตกแฮง ตกแฮงค่ะพี่น้อง เมื่อคืนเนี่ย เบิ่งน้ำ โอ้ย ยุง น้ำบริเวณนั้นในทุ่งนาเนาะค่ะ จากที่ฝนมันบ่ตกหลายมื้อพี่น้อง ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว น้ำมันแห้งมันหยัง ว่าแม่นข้าวสิบ่มีฮอดน้ำใส่ ว่าแม่นข้าวสิตาย อาจสิบ่ได้กินข้าว และอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ในไฮ่นามีน้ำแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มีน้ำแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ บริเวณรอบๆ ทุ่งนา เหลือหน่วยหนึ่งอยู่นะพี่น้อง นี่ เหลือหน่วยหนึ่ง <laughs> วานนี้พี่มอดเอาไปกินหน่วยหนึ่งจ้ะ แต่กินนำพี่มอด โอ้ย กินแล้วเจ็บท้องพี่น้อง ทรมานหลาย โอ้ ถนนสี่เลน ว่ารถแล่นอยู่บ่ค่ะ โอ้ย บ่แม่นยายหนุ่ยสิขึ้นภูบ่น้อเนี่ยเนาะ เป็นตาตกอีกบ่จ้าพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งอาการของฟ้าของฝน <laughs> แต่ย่างเลาะมาบ้านหลังน้อย พี่น้อง บ่ทันได้ย่างไปทางพู้นอยู่ พี่มอดกับลูกตาลอยู่ทางนั้น อยู่คนละฝั่งพี่น้องจ๋า ทันได้ย่างไปหาเบิ่งทางนั้นอยู่ว่า มีอิหยังเสียหายบ่ บ่ทันได้ย่างเบิ่งอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าของมื้อนี้เนาะ หลังจากฝนตกพี่น้องจ้า เขียวชอุ่มคัก เบิ่งภูเขา ยายหนุ่ยคือไป บ่ ยายหนุ่ยกับท้าวเงาะแล้วพากันไปเก็บกันหน่อไม้แล้วพี่น้อง เบิ่งผักอันนี้ที่มื้อนั้นเตมาพี่น้อง มันบ่ทันได้ใหญ่ มื้อนี้มันใหญ่แล้วค่ะ นี่ เห็นบ่พี่น้องจ๋า ผักแขวเลื่อย หอมแขวเลื่อย ผักฟันเลื่อยไหมจ้าพี่น้อง นี่ใช่หมดเลยเด้อเนี่ยจ้าพี่น้อง ใช่หมดเลยเนี่ยค่ะ นี่ ไปนี่ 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 เดี๋ยวจะให้ดูว่าไปถึงไหน นู้นถึงต้นมะพร้าวเลยพี่น้อง นี่ค่ะ นู่นค่ะ ถึงต้นมะพร้าวเลยนั่นน่ะพี่น้อง ใช่หมดเลยจ้ะทั้งนั้น บัดนี้แฮ่งถืกฝนบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดสิเอาเบี้ยไปปลูก โอ้ กำลังงาม หลายคัก อันเป็นดอกแล้วก็เป็นจ้ะ อันต้นน้อยๆอยู่ก็หลายบ่ค่ะ เป็นแพเป็นแพอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ทางฝั่งทางอันพี่มอดอยู่จ้ะ ว่าแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวพาย่างไปจ้ะ แมงอิหยังพี่น้อง มาหากินนั่น น้ำหวานดอกรัก ว้าย ตัวใหญ่แท้ มาเบิ่ง อู้ย เสียงปลา มันเสียงปลาหรือเสียงหยังล่ะพี่น้อง ต้นน้ำท่วนมาหนึ่ง มันยังบ่ล่ะปลา มันออกไปเบิดแล้วติจ้า โอ้ย เจ็บท้องแฮงแท้วะ หามาเบิ่งบริเวณรอบๆ หน่อไม้ก็ใหญ่แล้วพุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยว เอ้า พ่อกับลูกไปไสกันล่ะพี่น้อง ลูกตาลกับพ่อเขาไปไสล่ะ เสียงเฮ็ดอิหยังเนาะ กุกกุกกักกักอยู่ เนี่ย นะคะ เราเอาเหล็กมาค้ำไว้แต่เมื่อคืนนี้พี่น้อง เราย้านมันปลิวพะนะ เมื่อคืนเนี่ย นี่ มีน้ำเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เละ เพราะว่าเราเอาหินมาใส่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เละแล้วค่ะพี่น้อง ไคแน่แล้ว เอ้า บ่เละพะนะเบิ่ง ฮอยพ่อใหญ่หมอดย่างมาตัวน่ะ ต้าวลูกตาลก็มาเล่นน้ำนำแม่จ้ะ ลูกตาลสวัสดีจ้า ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง <laughs> โอ้ย ถาดขนมครก
ค่ะ ทำไมมันแตกอะคะแม่
พ่อไงชนวันนั้นนะ พ่อเหยียบเห็นไหม กิ่งไม้ก็หัก พ่อต้องมาดามไว้อะ เห็นบ่
โอ้ ไหนพ่อบอกทำให้หนูนั่ง ทำแล้วทำพังเลย
<laughs>
ต้นไม้หนู
โอ้ย อย่าเขย่า น้ำหล่น
ทำไมมันฉีกตรงไหน
อันนี้มันฉีกตรงที่พ่อเอาผ้านั่นพันไว้เนี่ยลูก จ้ะ ไม่ ตรงที่พ่อเอาผ้าพันไว้นะ แม่นนั่นแหละ อีหล่าอย่าไปฉีกออกเด้อลูกเด้อ นะคะ
ขนมครกไว้เล่นได้
เล่นได้ลูก สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า ให้พี่น้องมาเบิ่งว่าหลังฝนตกเมื่อคืนนี้ สภาพทุ่งนาเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ เละบ่หรือจั่งใดบ่ พาพี่น้องเฮามาย่างเลาะเบิ่งแล้วค่ะ บ่เละเด้อพี่น้องเด้อ กะมีนิดหน่อยแค่นั้นเองจ้ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า